หลวงพ่อคง เป็นชาวหมู่บ้านตาพราย ตำบลสตอ อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด เขตติดต่อ วังสรรพรส อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี เกิดเมื่อวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ตรงกับปีที่ สามสิบสี่ ในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โยมบิดาชื่อนายซ่องโยมมารดาชื่อนางองค์นามสกุล ทีคายุ ท่านเป็นบุตรคนหัวปีมีพี่น้องชายหญิงอีก สิบเอ็ด คนครอบครัวประกอบอาชีพเกษตรกรรม ท่านได้เกิดมาในแวดวงของผู้มีวิชาอาคมเป็นที่เลื่องลือ โดยปู่ของท่านคือหลวงปู่วงซึ่งเป็นพระผู้มีวิชาอาคมเป็นที่เลื่องลือในสมัยนั้น และตาของท่านคือหลวงคีรีเขตรับราชการดูแลหัวเมืองตราดจันทบุรี ผู้มีคาถาอาคมขลังเป็นผู้มีวิชาทางคงกระพันเป็นเลิศ อุปสมบทครั้งแรก พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก อายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปีอุปสมบทครั้งที่สองเมื่อวันอังคารที่วันที่ ห้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสละราชสมบัติมาแล้วสามวันขณะอายุได้ สามสิบสอง ปีณ พัทธสีมาวัดชมพูทราย อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดมีพระอธิการผูกวัดสลักจังหวัดตราดเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาธรรมว่า สุวรรณโน แปลว่า ผู้มีผิวพรรณงามดุจทองคำ หลังจากบวชแล้วได้ขยันหมั่นเพียรเล่าเรียนพระธรรมวินัย พระไตรปิฎกประเพณีทางศาสนา สิบสอง เดือนหลวงพ่อคงนั้นนับเป็นผู้คงแก่เรียนรูปหนึ่ง ท่านได้ศึกษาวิชาไสยศาสตร์โบราณต่างๆที่ตกทอดกันมาจากครูบาอาจารย์ชาวเขมร และจากพระภิกษุผู้คงแก่เรียนชาวพื้นบ้าน โดยมีครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้มากมาย ทั้งพระสงฆ์และฆราวาส นอกจากหลวงปู่วงและหลวงคีรีเขตผู้เป็นปู่และตาแท้ๆของท่านแล้วครูบาอาจารย์ท่านอื่นก็เช่นหลวงพ่อเมวัดมาบไผ่ตำบลมาบไผ่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี หลวงพ่อเมท่านมีวิชาขนาดเหาะเหินเดินอากาศได้ หลวงพ่ออุกหลวงพ่อเจาะวัดป่งโรงเซนตำบลป่งโรงเซนอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี หลวงพ่ออ่ำวัดสตอน้อย หลวงพ่อหริ่งพ่อครูเต๋าฆราวาสจอมคาถา พ่อครูตาสดฆราวาสจอมขมังเวทเป็นต้น วิชาที่ได้ร่ำเรียนมีหลายแขนงทั้งคาถาหัวใจหนึ่งร้อยแปดคาถาคงกระพันชาตรีต่างๆการเขียนอักขระเลขยันต์ภาษาขอมการเขียนลบผงอิทธิเจปฐมังการปลุกเสกเครื่องรางของขลังวิชาแพทย์แผนโบราณวิชาการหาสมุนไพรของป่า การหาว่านคงกระพันการสักยันต์วิชาย่นระยะทางการเดินจงกรมและการฝึกจิตฝึกสมาธิวิปัสสนากรรมฐานเข้านิโรธสมาบัติซึ่งปฏิบัติไปตามขั้นตอนตามที่พระอาจารย์หลายรูปได้สั่งสอนมา หลวงพ่อคงได้ออกเดินธุดงค์ไปทั่วประเทศตลอดจนข้ามไปทางฝั่งประเทศพม่ากัมพูชาเพื่อฝึกฝนวิชาที่ท่านได้ร่ำเรียนมาโดยเฉพาะวิชาเสือสมิงท่านมีความเชี่ยวชาญชำนาญเป็นพิเศษดังจะเห็นได้ว่า วัตถุมงคลของท่านแทบทุกรุ่นจะต้องมีรูปเสือสมิงปรากฏอยู่ด้วย หลังจากที่ได้เดินธุดงค์จนเป็นที่พอใจแล้ว ท่านได้กลับมาอยู่ที่วัดวังสรรพรสและได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด อายุ หกสิบสาม ปี ข้อมูลบางแหล่งว่าเป็นเจ้าอาวาสในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง อายุ สี่สิบเจ็ด ปี บางแหล่งว่าเป็นเจ้าอาวาสในปี สองพันห้าร้อยสาม อายุ ห้าสิบแปด ปี เป็นต้นมา ทางด้านการเล่าเรียนพระปริยัติธรรม ท่านก็ได้เข้าเรียนนักธรรมที่สำนักเรียนวัดสลัก กระทั่งสอบได้นักธรรมตรีนักธรรมโทและนักธรรมเอกตามลำดับบพ.ศ. ศูนย์จุดสองห้าหนึ่งสาม รับตำแหน่งพระอธิการพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทที่พระครูอาคมวิสุทธิ์ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดรูปหนึ่งของภาคตะวันออกร่วมสมัยเดียวกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีหลวงปู่คร่ำวัดวังว่าและหลวงพ่อศรีนวลวัดเกวียนหักหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่และ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเป็นต้น ปี ศ. ศูนย์จุดสองห้าศูนย์ศูนย์ ชื่อเสียงของท่านเริ่มเป็นที่รู้จักกันทั่วไป พิธีพุทธาภิเษกตามวัดต่างๆทั่วประเทศต่างๆจะต้องนิมนต์ไปร่วมนั่งปรกแทบทุกงาน เมื่อได้รับนิมนต์ท่านก็มักจะไปร่วมทุกครั้ง ไม่ว่าจะวัดใกล้วัดไกลแค่ไหนก็ตาม เมื่อคราวพิธีพุทธาภิเษกพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษครั้งยิ่งใหญ่ที่ท้องสนามหลวงในพ.ศ. สองพันห้าร้อย ท่านก็ได้ร่วมในพิธีครั้งนั้นด้วย นอกจากนี้ในส่วนตัวของท่านเองก็ได้สร้างวัตถุมงคลออกมาหลายรุ่น เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของวัตถุมงคลของท่านคือ จะมีรูปเสือสมิงอยู่ด้านหลังหรือไม่ก็เป็นรูปพระปิดตาซึ่งเป็นฝีมือการเขียนโดยตัวท่านเอง วัตถุมงคลของหลวงพ่อคงทุกรุ่นล้วนมีพุทธคุณเป็นเลิศในทุกๆด้านเป็นที่เลื่องลือกันอย่างกว้างไกล นอกจากนี้ท่านยังมีความเชี่ยวชาญด้านรักษาโรคด้วยสมุนไพรอีกด้วย จนเป็นที่พึ่งพาอาศัยของชาวบ้านตลอดมา หลวงพ่อคงเริ่มเป็นที่รู้จักของประชาชนทั้งไกลและใกล้เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองท่านได้เริ่มทำธงเสื้อยันตะกรุดและปลัดแจกเรื่อยมานับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย อันเป็นปีกึ่งพุทธกาลเพื่อสมนาคุณแก่ผู้ที่มีส่วนร่วมสร้างพระอุโบสถ ดังนั้นในปีนั้นท่านจึงได้จัดทำเหรียญรูปเหมือนของท่านเป็นครั้งแรก ท่านได้นำเหรียญของท่านมาเข้าพิธีที่ท้องสนามหลวงด้วยภายหลังท่านก็นำเหรียญของท่านปลุกเสกในวาระอื่นๆด้วย เช่นงานทอดกฐินงานทอดผ้าป่าและงานวันเกิดของหลวงพ่อจำนวนสร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญผิวเหรียญสีขาวเนื้ออัลปาก้าทั้งหมด เหรียญรุ่นนี้เคยมีอภินิหารเป็นที่เลื่องลือกันมาก วัตถุมงคลหลวงพ่อมีประสบการณ์มากมาย โดยเฉพาะด้านคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมค้าขายดีแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นที่เลื่องลือไปทั่วจนกระทั่งบัดนี้ก็ยังกล่าวถึงตลอด หลวงพ่อคงมีจริยวัตรงดงามมาก บุคคลต่างๆรวมทั้งลูกศิษย์ลูกหาจากทั่วประเทศเดินทางมากราบไหว้ท่าน ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หลวงพ่อคงใจดีมีเมตตาช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนมาโดยตลอด ไม่ลำเอียงใครเจ็บป่วยมาหาท่านท่านจะเมตตาช่วยเหลือตลอดทุกคนเสมอไป หลวงพ่อคงมีแต่ให้กับให้ใครมาขออะไรก็ให้ทั้งนั้นแม้กระทั่งเงินและวัตถุมงคล ตลอดระยะเวลาในการอุปสมบทของท่าน ท่านได้ปฏิบัติตามกฎของสงฆ์อย่างเคร่งครัดมีการครองผ้าสวดมนต์ ทำวัดเช้าเย็นตลอดมามิได้ขาดจนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระครูอาคมวิสุทธิ์ ซึ่งแปลว่า พระผู้ซึ่งมีอาคมขลังเป็นที่สุด หลวงพ่อคงได้อนุญาตให้ลูกศิษย์สร้างวัตถุมงคลทั้งที่เป็นประเภทเหรียญรูปหล่อและพระเนื้อผงมากมายหลายสิบรุ่นส่วนวัตถุมงคลประเภทเครื่องราง อาทิผ้ายันตะกรุดรวมทั้งปลัดขิกและเขี้ยวเสือต่างๆหลวงพ่อคงได้สร้างเองก็มีหลายแบบ ล้วนแล้วต่างมีประสบการณ์มากมายและส่วนมากวัตถุมงคลของท่านจะทำการปลุกเสกเดี่ยวจนครบไตรมาสจึงจะเอามาออกแจกใครได้รับต่างก็หวงแหน วัตถุมงคลของหลวงพ่อคงแต่ละรุ่นล้วนมีประสบการณ์มากมายในทุกด้าน มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนับตั้งแต่สามัญชนจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ อาทิพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพรพลเรือเอกสงัดชลอ อยู่พลตำรวจตรีหม่อมราชวงศ์พงศระเทวกุลและอื่นๆวัตถุมงคลของหลวงพ่อคงแต่ละรุ่นล้วนมีประสบการณ์มากมายในทุกด้าน ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเช่นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เรือเอกรังสรรค์โตอรุณได้นำเรือรบมาจอดที่คลองใหญ่ สารสิน โดยได้รับคำบอกเล่าจากจ่าเอกพรหมมา พีรัน คนพื้นเพอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี ได้ชวนท่านไปกราบหลวงพ่อคงเมื่อได้พบกับหลวงพ่อคงท่านได้ขอให้หลวงพ่อคงลงหน้าหน้าทองให้โดยทำพิธีและปิดทองที่หน้าผากแปดแผ่นและที่ลิ้นอีกหนึ่งแผ่นรวมทั้งให้ลงเหล็กจานบนหน้าผากพร้อมกับเป่าที่หน้าผาก ระหว่างนั้นเรือเอกรังสรรค์มีความรู้สึกเหมือนมีลมร้อนปะทะที่หน้าผากและลิ้นโดยแผ่นทองคำเปลวหายไปอย่างอัศจรรย์ หลังจากลงหน้าหน้าทองเสร็จแล้วหลวงพ่อคงได้บอกให้เรือเอกรังสรรค์กลับไปที่เรือรบโดยเร็วเพราะว่าเรือกำลังจะจมโดยท่านคิดแย้งอยู่ในใจว่าเรือรบลำใหญ่จะจมได้อย่างไรแต่หลวงพ่อคงได้กำชับให้รีบกลับไปเร็วๆเมื่อเรือเอกรังสรรค์มาถึงเรือรบได้รับรายงานว่าน้ำเข้าทางวาล์วเปิดปิดน้ำเพราะวาล์วน้ำเกิดขัดข้องน้ำกำลังท่วมถึงห้องเครื่องเรือและจะถึงเครื่องแปลงไฟเรือเอกรังสรรค์สั่งให้แก้ไขได้ทันท่วงที ในช่วงท้ายของชีวิตหลวงพ่อคงได้อาพาธเป็นไข้หวัดใหญ่และปอดบวมมีโรคแทรกซ้อนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ลูกศิษย์ได้ส่งหลวงพ่อคงไปรักษาที่โรงพยาบาลตากสิน จันทบุรีจนพอทุเลาท่านก็ขอกลับวัดวังสรรพรส ต่อมาอีกไม่กี่วันท่านก็ได้มรณภาพลงอย่างสงบณวัดวังสรรพรสเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง รวมสิริอายุได้ แปดสิบเจ็ด ปีพรรษา ห้าสิบห้า ก่อนที่จะท่านมรณภาพได้ปรารภกับศิษย์ว่าให้เก็บร่างท่านไว้มิฉะนั้นต่อไปจะไม่มีคนมาวัดทางวัดจึงเก็บร่างของท่านมาถึงทุกวันนี้และมีเรื่องแปลกเกี่ยวกับร่างของท่านคือหลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้ว เล็บมือเล็บเท้าเส้นผมของท่านจะยังคงยาวออกมาตลอด